สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการนำรถไปตรวจสภาพเพื่อต่อภาษีต่อพรบนะครับ อันดับแรกเลย รถจักรยานยนต์นะครับที่มีอายุเกินห้าปีขึ้นไป รถยนต์มีอายุเจ็ดปีขึ้นไป เราจะต้องทำการเอารถไปตรวจสภาพ ถ้าเราไม่อยากยุ่งยากไปที่ขนส่งเรา ก็ตรวจสภาพที่สถาน ที่ตรวจสภาพรถเอกชนคือข้างนอกนะครับตามเขาจะมีป้ายบอกไว้อยู่เขาเรียกตลอนั่นแหละครับ เรานำรถไปตลอเพื่อตรวจสภาพเสร็จแล้วพอเราตรวจสภาพผ่านเราก็จะได้เป็นใบตรวจสภาพนะครับเขาจะยืนยันมาว่าเราตรวจสภาพผ่านแล้ว พร้อมกับ ยื่น แจ้งเขาทำพรบต่อต่อพรบนะครับคือซื้อพรบนั้นในที่เดียวกันนั่นแหละ แล้วเราก็มาที่สำนักงานขนส่งนะครับกดบัตรคิวในช่องรอชำระภาษีรถยนต์รถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับเสร็จแล้วก็นั่งรอคิวเรียกตามลำดับคิว เมื่อเรา โดนเรียกคิวไปแล้วเราก็จะเขาจะออกใบ เป็นใบ อันนี้ที่ต่อสำเร็จนะครับไปต่อภาษีนะครับมีใบเสร็จให้ชำระเงิน แค่นี้เองนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรสำหรับ การไปต่อทะเบียน ต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนะครับทางร้านเขาแถมสติกเกอร์แผ่นใสมาให้ทีนี้เราก็เอามาติดหน้ากระจกได้เลย นี่นะครับ ใช้พลาสติกตัวนี้ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยก็ลองได้นะครับ